สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง วันนี้ดิฉันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้ฟัง เป็นเรื่องที่ผู้ติดตามรายการท่านหนึ่งได้ส่งมาเล่าให้กับดิฉัน ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เพราะลูกชายวัยหกขวบของเธอได้พูดเรื่องราวบางอย่างออกมา เรื่องที่ไม่มีใครคิดว่าเด็กคนหนึ่งจะรู้ได้และเรื่องที่เด็กชายเล่าก็ได้เกี่ยวพันกับอดีตชาติ ความตาย และบางอย่างที่รอให้เขาได้ปลดปล่อย แม่มณีเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดา อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดลำพูน เธออาศัยอยู่กับลูกชายตัวน้อยคนเดียวในบ้านไม้ที่ปลูกใกล้ลำห้วย ชื่อของลูกก็คือน้องพานุ แม่มณีเล่าว่าก่อนที่จะตั้งท้อง เธอได้ฝันแปลก ฝันเห็นผู้ชายในชุดทหารยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงข้างบ้าน หน้าตาซีดเซียว ตัวเปื้อนเลือด แต่กลับยิ้มให้เธออย่างใจดี ในฝันนั้นเขาเอ่ยแค่สั้นๆว่า ผมขอกลับมาเกิด ผมยังไม่ได้ล่ำลาแม่เลยครับ แล้วฝันนั้นก็ตัดไปในทันที เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่ประหลาด เหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ไม่นานหลังจากนั้น มณีเองก็ตั้งครรภ์ลูกคนที่สองทั้งที่หมอบอกว่าโอกาสตั้งท้องของเธอน้อยมาก และอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิต ลูกคนแรกของเธอเสียในท้องไปก่อนคลอด โดยไม่ทราบสาเหตุ เธอเสียใจจนเกือบไม่อยากมีลูกอีก แต่พอฝันถึงชายคนนั้นในชุดทหาร เหมือนหัวใจมันบอกว่าเด็กคนนี้มาแทน มาเพราะยังมีเรื่องที่ต้องทำ เด็กชายพานุเกิดในเช้าตรู่ของวันพระ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขณะฝนตกปรอยๆ กลิ่นหอมของดินที่ชื้น กับเสียงสวดมนต์จากวัดท้ายหมู่บ้าน ทำให้บรรยากาศในวันนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด น้องพานุเป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย แต่มีสิ่งหนึ่งที่มณีจำได้ติดตา คือตอนที่เด็กน้อยอายุได้เพียงแค่สองขวบ เด็กชายตื่นขึ้นมากลางดึก ร้องไห้ไม่หยุด พร้อมกับพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้มณีขนลุกไปทั้งตัว แม่ ผมตกลงไปในที่มืดๆ มันมีเสียงร้องไห้เยอะมากเลย แล้วผมก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้ มณีคิดว่าเป็นเพียงความฝันของเด็ก แต่วันต่อมาพานุกลับวาดภาพด้วยดินสอไม้ สีทึมๆ บนกระดาษที่เธอให้ไปเล่น วาดเป็นรูปคนตัวดำๆ กำลังยื่นมือออกมาจากหลุมไฟ พออายุสี่ขวบ น้องพานุเริ่มพูดมากขึ้น บางคำฟังดูเหมือนผู้ใหญ่ บางครั้งเขาก็ชอบมองไปนอกหน้าต่างตอนเย็นๆ แล้วพูดขึ้นมาลอยๆว่า ที่นั่นผมเคยอยู่ตรงนั้น นานมากเลยครับแม่ วันหนึ่งระหว่างที่มณีกำลังล้างจานอยู่หลังบ้าน ภานุก็เดินเข้ามานั่งใกล้ๆ แล้วพูดกับเธอว่า แม่ครับ ผมเคยยิงคนมาแล้ว มณีถึงกับวางขันน้ำในมือลง แล้วหันไปมองหน้าลูกชายทันที เธอถามกลับด้วยเสียงสั่น ลูกว่าอะไรนะ ผมยิงเขาตอนผมเป็นทหารแล้วผมก็ตายเลยครับ มีเลือดเต็มหน้าอกเลย แต่ผมจำชื่อแม่ไม่ได้ ผมเลยกลับมาตามหามณีจำได้ว่าหัวใจของเธอเต้นแรงมากในตอนนั้น เธอทั้งกลัว ทั้งสงสัย และสับสน ไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กอายุเพียงไม่กี่ขวบ ถึงพูดเรื่องแบบนี้ออกมาได้ ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนวันพระ ภานุมักจะละเมอ พูดถึงเสียงเรียกบางอย่าง เขาเล่าว่าเขาเคยอยู่ในที่มืดๆ มีคนถูกตี ถูกเผา และมีชายที่สวมกางเกงสีแดงเดินวนเวียนอยู่แต่เขาอยู่ได้ไม่นาน มีชายสูงวัยใจดีคนหนึ่ง มาแตะที่บ่าเขาแล้วบอกว่า หลานยังไม่ถึงเวลา กลับไปก่อน ไปชดใช้บางอย่างให้ครบเสียก่อน แล้วค่อยว่ากัน มณีเริ่มพาเขาไปวัด ไปหาหลวงพ่อให้ช่วยดู เด็กชายเพียงยกมือไหว้หลวงตาแล้วนั่งนิ่งๆ เหมือนเด็กปกติทั่วไป ไม่มีอาการอะไรผิดปกติ จนหลวงตาท่านหนึ่งที่อาวุโสเอ่ยเพียงว่าบางดวงวิญญาณเขามีเหตุผลของเขา เขายังไม่หมดกรรม หรือบางทีก็มีหน้าที่ที่ยังไม่เสร็จ มณีไม่ได้พูดอะไรอีก แต่ในใจลึกๆ เธอเริ่มเชื่อว่าลูกของเธออาจจะไม่ใช่แค่ลูกในชาติปัจจุบันเท่านั้น อาจจะเป็นใครคนหนึ่งที่กลับมา พร้อมกับภาระบางอย่างที่ยังไม่จบ และมณีก็เริ่มเห็นแล้วว่า เรื่องที่ลูกชายพูด มันไม่ใช่แค่คำเพ้อเจ้อของเด็กอีกต่อไป หลังจากคืนที่น้องภานุได้พูดเรื่องเคยยิงคนและตายตอนเป็นทหาร มณีก็รู้สึกเหมือนใจตัวเองเริ่มสั่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะกลัวลูกตัวเอง แต่เพราะคำพูดของลูกมันสะกิดบางอย่างในหัวใจของแม่คนหนึ่ง ที่รู้ว่ามีบางสิ่งที่ยังรอคำตอบอยู่ เธอเริ่มสังเกตลูกมากขึ้น ทุกวันพระ เธอพาลูกไปวัด ไปฟังพระเทศน์ เด็กชายวัยหกขวบนั่งฟังอย่างตั้งใจจนน่าแปลก ทั้งที่เด็กวัยนี้ส่วนใหญ่จะวิ่งเล่นซุกซน วันหนึ่งขณะที่หลวงปู่เล่าธรรมะเรื่องคนตายแล้วไปไหน เด็กชายภานุก็ยกมือไหว้และพูดเสียงเบาๆว่า ผมไปมาแล้วครับหลวงปู่ แต่มันร้อนผมไม่อยากกลับไปอีกแล้ว หลวงปู่หันมามองหน้าเขาช้าๆ เพียงแค่พยักหน้าเบาๆ เหมือนท่านเข้าใจดีโดยไม่ถามอะไรอีก มณีกลับบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้งใจ คืนนั้นเธอฝันอีกครั้ง ในฝันเห็นชายคนเดิมในชุดทหาร ยืนอยู่ที่เดิม ใต้ต้นมะม่วง ท่าทางเศร้าลึกอย่างบอกไม่ถูก เขาค่อยๆเงยหน้ามามองเธอ แล้วเอ่ยว่า แม่ครับ ถ้าผมไม่ตาย ผมคงได้กลับไปหาเขาแล้ว ผมยังห่วงเขาอยู่ เขาคือใครมณีได้ถาม แต่ในฝันนั้นเสียงเธอกลับไม่มีใครได้ยิน เขายกมือแนบอก ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปกับหมอกจางๆที่พัดผ่านสวนหลังบ้าน เช้าวันต่อมา ภานุตื่นขึ้นมาด้วยสีหน้าอิดโรย มองหน้าแม่แล้วยิ้มจางๆก่อนจะพูดว่า เมื่อคืนผมไปเจอเขามาครับ ผู้หญิงที่ผมรักตอนผมเป็นทหาร เขานั่งร้องไห้อยู่ในห้อง ผมพยายามจะปลอบเขานะครับแม่ แต่เขาไม่ได้ยินผมเลย มณีสะอื้นในใจ ไม่รู้ว่าควรจะตอบลูกอย่างไร แต่เธอก็เริ่มตัดสินใจแล้วว่า เธอจะต้องสืบให้รู้ว่าอดีตของลูกชายของเธอคือใครกันแน่ วันต่อมาเธอได้พาภานุขึ้นรถสองแถวเข้าเมืองลำพูน ไปยังสำนักงานทหารผ่านศึกเก่า เพียงเพื่อขอดูรายชื่อทหารที่เสียชีวิตในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่มองเธอแปลกๆ แต่เมื่อได้ยินเรื่องที่เธอเล่า เขาก็เปิดแฟ้มหนึ่งออกมาให้ดู เป็นแฟ้มเก่าที่ชื่อเริ่มซีดจาง ภานุเดินอยู่ครู่หนึ่ง แล้วหยุดที่หน้าหนึ่ง คนนี้ครับแม่ นี่แหละผมเอง เขาชี้ไปที่ชื่อ สิบเอกกฤษดา ขอสงวนนามสกุลเอาไว้ เสียชีวิตจากเหตุระเบิดระหว่างลาดตระเวนชายแดนใต้ มณีแทบทรุดลงตรงนั้น ไม่ใช่เพราะเธอเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่เพราะชื่อข้างในแฟ้มมีข้อความว่ายังไม่มีผู้มารับจดหมายฉบับสุดท้ายของผู้ตาย มณีรีบถามเจ้าหน้าที่ว่าจดหมายนั้นอยู่ที่ไหน และสุดท้ายเธอก็ได้กล่องเล็กๆกล่องหนึ่ง มีรอยลายมือชื่อเขียนว่ากฤษดาติดไว้ เมื่อกลับถึงบ้านมณีเปิดจดหมายนั้นต่อหน้าลูกชาย ภานุนั่งนิ่ง ดวงตาเริ่มมีน้ำใสๆคลอเบ้า ข้อความในจดหมายเขียนไว้ว่า ถ้าผมไม่กลับมา ขอให้จดหมายฉบับนี้ถึงแม่ และถึงออน ผู้หญิงที่ผมรัก ผมเสียใจที่ไม่ได้บอกลา ผมเสียใจที่ไม่มีโอกาสขออโหสิกรรม หากมีโอกาส ผมอยากเกิดใหม่ ได้ดูแลแม่อีกครั้ง มณีอ่านจบก็กอดลูกแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ขณะเดียวกัน ภานุก็ซบไหล่เธอ พร้อมกับพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะครับแม่ที่ให้ผมได้กลับมาอีกครั้ง หลังจากได้อ่านจดหมายฉบับนั้น ความเงียบก็ปกคลุมทั้งห้อง มณีกอดลูกแน่น เหมือนจะถ่ายเทความรักทั้งหมดที่มีให้เขา ส่วนภานุก็นั่งนิ่ง เหมือนเด็กน้อยที่เพิ่งจะได้ค้นพบความจริงบางอย่าง ความจริงที่เขาตามหา แต่กลับไม่รู้ว่าตัวเองต้องการคำตอบไปเพื่ออะไร ในดวงตาคู่นั้นมีทั้งความสับสน ปวดร้าว และบางอย่างที่เหมือนหมดห่วง มณีถามลูกเบาๆว่า ลูก แล้วหนูยังต้องทำอะไรอีกไหมจ๊ะ หรือมันจบแล้ว เด็กชายหันมามองหน้าเธอแล้วยิ้มจางๆ ผมคิดว่ามันจบแล้วครับแม่ ผมแค่ต้องการให้แม่รู้ว่าผมเคยเป็นใคร แล้วก็อยากจะบอกลาแม่กับเขาอีกคน ตอนนี้ผมได้บอกแล้ว แม่รักหนูนะลูก ไม่ว่าลูกจะเคยเป็นใคร จะกลับมาอีกกี่ครั้ง แม่ก็รักหนูเหมือนเดิม เขายิ้มและพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะหลับตา แล้วพึมพำเหมือนกำลังพูดกับใครอีกคน ออน ผมขอโทษนะ ขอโทษที่ปล่อยมือไปก่อน แต่ตอนนี้ผมหมดห่วงแล้ว เราคงไม่ต้องตามหากันอีกแล้ว หลังจากวันนั้น น้องภานุก็กลับมาเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่ง ไม่พูดเรื่องราวแปลกๆอีกเลย ไม่มีคำว่าทหาร ไม่มีคำว่านรก หรือสวรรค์ ไม่มีน้ำตาตอนตื่นนอนอีกต่อไป มณีรู้ว่าเขาจำไม่ได้แล้ว แต่เธอจำได้และจะไม่มีวันลืม หลายปีผ่านไปน้องภานุกลายเป็นวัยรุ่นสุขุม ใจเย็น และรักในธรรมะ เขาชอบไปวัด ไปช่วยงานพระ เป็นเด็กที่ทุกคนในหมู่บ้านรัก มีอยู่วันหนึ่ง เขาถามแม่ว่า แม่ครับ ถ้าผมอยากบวช แม่จะว่าไหม มณีเพียงยิ้มแล้วจับมือเขาเบาๆ ก่อนพูดว่า ลูกแม่จะทำอะไรก็ได้ ขอแค่ลูกมีความสุข แม่ก็พอใจแล้วจ้าเรื่องราวของเด็กชายที่จำได้ว่าเคยเป็นทหาร เคยผ่านนรก เคยตามหาแม่ และความรักในอดีตชาติ อาจจะเป็นเพียงหนึ่งในหลายพันเรื่องที่เราไม่มีคำตอบแน่ชัด แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ กรรมดีและกรรมชั่วยังคงติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ และเมื่อได้กลับมา ขอให้เรามีโอกาสทำให้ดีกว่าเดิม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวนี้ หากท่านผู้ฟังชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง ให้กับช่องนิมิตพิศวงด้วยนะคะ พบกับดิฉันในตอนหน้า สวัสดีค่ะ